อีกเรื่องหนึ่งก็คือบอกว่าอ้างว่าใช้อำนาจตามมาตรา 51 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยผมก็สงสัยไปเปิดดูท่านประธานครับ มาตรา 51 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยบอกเอาไว้ว่าการเกณฑ์แรงงานจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายเฉพาะเพื่อประโยชน์ในการป้องกันภัยพิบัติสาธารณะ ผมก็ชักสงสัย ว่า เอ๊ะ ในพระราชบัญญัติ การบริหาร ราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2495 ที่ท่านยกเลิกไปไม่มีบท ใดมาตราใดที่พูดถึงเรื่องการไปเกณฑ์แรงงานเลยนะครับ นี่เป็นมาตราหนึ่งที่ผมอยากจะพูดกับท่านประธานว่า ที่บอกว่าไปเอาของเก่าๆมารวมๆตัวกันเฉยๆนั้นเนี่ยผมก็ชักสงสัยว่ามันไม่ใช่มั้ง แล้วจะไปเกณฑ์แรงงานเกณฑ์แรงงานใครเกณฑ์แรงงานไปทำอะไร การมีเงื่อนไขเรื่องเกณฑ์แรงงานเข้ามาก็ดูจะ ผิดเรื่องผิดราวอยู่พอสมควร ในเนื้อหาพระราชกำหนดเรื่องต่อไป ถ้าอ่านแล้วเนี่ยจะพบว่าเป็นการโอนอำนาจทุกอย่างที่รัฐมนตรีทุกคนมีมารวมไว้กับนายกรัฐมนตรี ถ้ารวมไว้แค่ตรงนั้นเนี่ยก็พอเข้าใจได้ ว่าในฐานะท่านเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดในเชิงนโยบายท่านควรจะมีอำนาจในการไป ดำเนินการตามกฎหมายต่างๆด้วยความสะดวกและรวดเร็ว แต่ปรากฏว่าอนุญาตให้โอนอีกนะ ให้นายกรัฐมนตรีโอนอำนาจที่ได้รับมาทั้งหมดคือไปเหมารวมของ36 35รัฐมนตรีทั้งหมดมารวมไว้กับตัวเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปโอนให้กับใครก็ได้ ไอ้ตรงใครก็ได้นั้นเนี่ยไปดูได้จากการที่บอกว่าให้ไปแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามมาตรา 4บอกว่าเป็นผู้ซึ่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชกำหนดนี้ สิ่งที่น่าสนใจพอสมควรในเรื่องนี้ก็คือว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ใครๆก็นึกว่าต้องเป็นข้าราชการแต่ถ้าอ่านจากถ้อยคำตรงนี้แปลว่าผู้ซึ่งนายกแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชกำหนดนี้ใครก็ได้นะครับไปตั้งผู้จัดการที่ไหนก็ได้ ไปตั้งเอกชนคนไหนก็ได้ถ้าจำเป็น จริงครับวันนี้ยังไม่ได้ไปตั้ง และผมก็คาดหวังว่าคงจะไม่มีการไปตั้งใครอะไรแบบนั้น แต่ว่าการเขียนกฎหมายไว้เปิดกว้างอย่างนี้นั้นเนี่ยมันทำให้เรากังวลใจ ว่าในอนาคต ไม่ว่าจะภายใต้รัฐบาลนี้หรือรัฐบาลอื่นๆในอนาคต เกิดใช้อำนาจ อย่างนี้ขึ้นมา การทักท้วงก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันชอบด้วยกฎหมายไปซะแล้ว มิหนำซ้ำ ในมาตรา 8 ในมาตรา 8 ของพระราชกำหนดฉบับนี้ บอกว่า ให้คนที่ได้รับมอบอำนาจจากนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ สามารถตั้งที่ปรึกษาได้ฟังดูก็ง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ในเมื่อมอบอำนาจไปแล้วจะไปตั้งที่ปรึกษาตามมาตรา 8 ก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ทีนี้ข้อความดังต่อไปนี้ผมก็ไม่เคยเจอในกฎหมายไหนอีกเหมือนกันท่านประธาน บอกว่า ผู้ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายอาจมีคำสั่งแต่งตั้งคณะบุคคลไม่ได้ตั้งคนเดียวนะฮะ ตั้งคณะบุคคลหรือบุคคลเป็นที่ปรึกษาในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป็นผู้ช่วยเหลือพนักงานเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชกำหนดนี้ได้ ตรงนี้แหละครับที่ปรึกษามีบทบาทในการก้าวก่ายอย่างแท้จริงละ คือไม่ได้นั่งให้คำปรึกษาเฉยๆละ ไปเลยฮะไปช่วยเหลือพนักงานเจ้าหน้าที่ วรรคต่อไปบอกให้ผู้ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาเนี่ยได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกับการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่แปลว่า ได้รับความคุ้มครองทั้งตามมาตรา 17 16 ที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้อภิปรายไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็เลยน่าสนใจมากนะครับก็คือว่าเอารวบรวมอำนาจของรัฐมนตรีทุกคนมาเก็บไว้ที่นายกแล้วก็นายกมอบไปให้ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ แล้วใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นจะไปตั้งที่ปรึกษาใครก็ได้อีกเหมือนกันแล้วคนที่ถูกตั้งคนสุดท้ายนั่นน่ะ ได้รับความคุ้มครองและรับอำนาจหน้าที่ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในงานภาคสนามร่วมกับพนักงานเจ้าหน้าที่อื่นๆได้ด้วยแล้วก็ได้รับความคุ้มครองด้วย แปลว่าอะไรครับแปลว่าบรรดาที่ปรึกษาที่จะไปทำอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับ ไม่อยู่ภายใต้บังคับเพราะเป็นการกระทำตามพระราชกำหนดนี้นะฮะไม่อยู่ในบังคับของกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณา คดีปกครอง ซึ่งเรื่องนี้ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดท่านอัคราธรจุฬารัตน์ขออภัยที่เอ่ยนาม ก็ได้แสดงความคิดเห็นในเชิงสาธารณะให้เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยดูจะเป็นการทำเกินควรเกินไป พร้อมๆกันนั้นที่ปรึกษาเหล่านี้ก็ได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 17 อีกบอกว่าพนักงานเจ้าหน้าที่และบุคคลอื่นผู้มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชกำหนดนี้ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาหรือทางวินัยเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ในการระงับหรือป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย ข้อความบอกไปอีกว่าหากเป็นการกระทำที่สุจริตไม่เลือกปฏิบัติและไม่เกินสมควรแก่เหตุหรือไม่เกินกว่ากรณีจำเป็น ตรงนี้แหละครับ ที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าวัฒนธรรมการใช้อำนาจตามลักษณะของพระราชกำหนดแบบนี้ ผมไม่เคยเห็นที่ใดมาก่อนและสองเมื่อ ไม่เคยมีข้อความแบบนี้ก็วัฒนธรรมการใช้อำนาจแบบนี้ด้วยความระมัดระวังและเข้าใจถึงเงื่อนไขขั้นตอนของมันอย่างชัดแจ้งนั้นมันก็ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ คราวที่แล้วมาขอ ใช้ประกาศกฎอัยการศึกวิ่งกลับลงไปก็ถือมีดดาบลงไปแล้วทำให้ผู้คนเลือดไหลโดยไม่จำเป็น มาคราวนี้ขอถือปืนถือระเบิดวิ่งลงไปนั้นเนี่ยผมก็เป็นห่วงครับวัฒนธรรมในการรัดกุมในการใช้อำนาจยังไม่แจ้งชัด แต่ถือลงไปแล้วให้อำนาจนี้ไม่เพียงแต่เฉพาะมีกับนายกแต่ไปให้ใครก็ได้ที่นายกมอบหมายและใครก็ได้ที่คนที่นายกมอบหมายไปตั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วตั้งเป็นคณะด้วยนะครับ ในเรื่องเดียวกันนี้ ผมกราบเรียนว่ามาตรา 9 และมาตรา 11 ของพระราชกำหนดซึ่งให้อำนาจไว้หลากหลายเยอะเหลือเกิน คงจะมีรายละเอียดที่เพื่อนสมาชิกท่านถัดๆไปจะได้เป็นผู้นำขึ้นอภิปรายในรายละเอียด แต่ผมกราบเรียนว่า เอาเฉพาะเรื่องของให้อำนาจในการจับกุมและควบคุมตัว ผู้ที่พนักงานเจ้าหน้าที่อยากจะไปเชิญตัวมาคือไม่ได้บอกว่าเขาผิด แต่ไปเอาตัวมาอย่างนั้นเนี่ย ท่านที่ติดตามข่าวสารทางสาธารณะก็จะเห็นว่า ฝ่ายตุลาการคือศาลสถิตยุติธรรมนั้นเนี่ยได้ออกโรงให้สัมภาษณ์ ให้ข้อเขียนแสดงข้อคิดเห็นตั้งข้อสังเกต ว่าเป็นการไปกระทบกระเทือนถึง สิทธิเสรีภาพของประชาชน ที่ศาลท่านเป็นผู้ให้ความคุ้มครองอยู่ แล้วก็เข้าใจว่ารัฐบาลก็บอกว่าได้ยินละ แล้วก็บอกว่าเปิดสภามาคราวนี้จะมารับฟังแล้วก็จะได้ไปแก้ไขแต่ต้องกราบเรียนนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญ มาตรา 218 วรรค 3 ที่เรากำลังใช้อยู่ขณะนี้ก็คือว่าในการประชุมเนี่ย พวกเราทั้งหลายที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภา ไม่มีสิทธิ์นะครับในการที่จะไปขอแก้ไขข้อความใดๆทั้งสิ้นในนี้มีอำนาจได้เพียงแค่อนุมัติหรือไม่อนุมัติทั้งฉบับเท่านั้น เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นเหตุผลสนับสนุนอีกประการหนึ่งที่เราคิดว่า เราไม่ควรที่จะ ให้การอนุมัติพระราชกำหนดฉบับนี้แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สนับสนุนการดำเนินการ ที่เหมาะสมทุกประการในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ภาคใต้ มาตรา 17 ที่ได้อ่านให้ท่านประธานฟังไปเมื่อสักครู่ยังมีเรื่องที่ต้องตีความ ก็คือว่า เมื่อได้ไป อ่านมาตรา 17 ที่บอกว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชกำหนดนี้ไม่ต้องรับผิดในทางแพ่งอาญาและวินัย นั้นเนี่ย ต้องไปอ่านควบคู่กับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 2 ครับท่านประธาน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 2 เป็นหลักการ ที่ให้เอาไว้ว่า ถ้าหากว่า ในภายหลังมีกฎหมายใหม่ ที่ทำให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิด ก็ให้ถือว่ามีผลย้อนหลังได้ท่านประธานที่เคารพครับ ผู้ที่ศึกษากฎหมายมาจะรู้ว่าในหลักการทั่วไปแล้วกฎหมายอาญานั้นไม่มีผลย้อนหลังครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นการย้อนหลังแล้วเป็นคุณต่อผู้กระทำความผิดต้องตีความโดยย้อนหลัง และเป็นหน้าที่ของศาลด้วยนะครับ สิ่งที่ผมอ้างนี่ผมไม่ได้นึกเอาเองครับผมเริ่มจากการที่ผมไปอ่าน คำอธิบายกฎหมายอาญาของท่านศาสตราจารย์จิตติ ติงสภัทรซึ่งท่านเป็นปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายอาญา ท่านได้อ้างคำอธิบายเอาไว้ชัดแจ้ง ในเรื่องนี้ ว่า ถ้ากฎหมายใหม่นั้นเนี่ยเป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดก็ย่อมจะต้องนำกฎหมายใหม่นั้นมาใช้เป็นคุณแก่ผู้ที่เคยกระทำความผิดนั้นได้ ถ้าเป็นคุณนะครับทีนี้พอมาดูมาตรา 17 ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเหตุการณ์ที่ตากใบก็ดีหรือเหตุการณ์อื่นๆที่เจ้าหน้าที่ของรัฐได้เคยไปกระทำแล้วมันเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ ไปล่วงละเมิดเขา ไปล่วงละเมิดต่อประชาชนผู้สุจริตนั้นเนี่ย จะมาได้รับ ประโยชน์จากมาตรา 17 นี้หรือไม่เพราะมาตรา 17 นั้นเนี่ย บอกว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่กระทำตามพระราชกำหนดนี้ ผมก็มาดู ในคำสั่ง ของนายกรัฐมนตรีประกาศตามมาตรา 11 ของพระราชกำหนดลงวันที่ 19 กรกฎาคม 2548 ที่บอกว่า ให้บรรดา ข้าราชการทหาร ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ ปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชกำหนดฉบับนี้ ก็เท่ากับว่าข้าราชการทหารเหล่านั้นเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 17 เมื่อเขาเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ไปซะแล้ว การใช้มาตรา 17 ก็ต้องย้อนหลังให้เป็นคุณผมก็เลยเป็นห่วงครับ ว่ากรณีนี้อาจจะก่อให้เกิดการสร้างกฎหมายที่มีผลเหมือนกันนิรโทษกรรมย้อนหลังได้ ในสิ่งที่รัฐยังจะต้องตอบคำถามและต้องแก้ไขในเรื่องการไปกระทำการรุนแรง ในหลายกรณีในพื้นที่ภาคใต้ ส่วนมาตรา 16 ของพระราชกำหนดฉบับนี้นั้นเนี่ย ให้การกระทำทั้งหมดภายใต้พระราชกำหนดฉบับนี้ไม่อยู่ใน อำนาจของศาลปกครองซึ่งอันนั้นได้อภิปรายไปบ้างแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ ทั้ง4ท่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจตนาในการออกพระราชกำหนดเรื่องจังหวะในการออกพระราชกำหนดเรื่องวิธีการในการออกพระราชกำหนดและเนื้อหารายละเอียดในพระราชกำหนดฉบับนี้นั้น ล้วนแล้วแต่มีข้อบกพร่องในตัวของมันเอง บางเรื่องอาจจะไม่ถึงขนาดบกพร่องโดยเจตนา แต่ก็ทำให้เกิดข้อติติงวิพากษ์วิจารณ์และความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชน และภาคประชาสังคมมีต่อรัฐบาลรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยเพราะว่าในมาตรา 9 มาตรา 11 แถบนั้นก็มีเรื่องที่ไปจำกัดริดรอนสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารและนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนได้รับรู้ ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่